ตั้ม วราวุธเลยนะคะ ก็ทำบุญวันเกิดไปเรียบร้อยแล้วพร้อมครอบครัวและแฟนคลับนะคะ อย่างที่เราได้อัปเดตกันอาทิตย์ที่แล้ว มีการแจกแก้วของตั้มด้วยใครที่ไปร่วมกิจกรรมนี้
นะอายุครบ ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ยี่สิบเอ็ดขวบ
ก็เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศ
อีกหนึ่งข่าวนะคะ ก่อนที่จะพักเบรก เมื่อวานนี้เลยนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีนะคะ หนุ่มตั้ม วราวุธ ครอบครัวและแฟนคลับนะคะ ไปร่วมทำบุญวันเกิดของน้องตั้มกันครบ ยี่สิบเอ็ด ขวบ
ใช่แล้วนะครับ ก็ไปมอบของช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สร้างความสุขนะครับ ให้กับผู้สูงอายุแล้วก็แฟนคลับเนี่ยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับตั้มบอกว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับ
ซื้ออะไรคะ
เป็นเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็เครื่องเสียงแบบจัดเต็มชุดเลยนะครับผมเออ
เครื่องออกกำลังกายเนี่ยเธอเคยซื้อไหม
ไม่เคยเพราะว่าไม่ออกกำลังกาย
แบบว่ามีความเอ่อเพื่อความคิดว่าเฮ้ยบางทีออกมาฟิตเนสมันไกลหรือมันเหนื่อยรถติดเราก็เลยซื้อเครื่องเลย
เคยอยากได้แต่ว่าเครื่องพวกนี้ไม่ใช่ถูกนะคุณผู้ชมบางทีเป็นแสนนะที่แบบว่ามันครบเซ็ตอยู่บ้านอ่ะ
ฉันพูดเลย ฉันมีลู่วิ่งอยู่ที่บ้าน
ครับ แล้วเล่นไหม
ก็วิ่งวิ่งตอนนี้กลายเป็นที่แขวนผ้าไปเรียบร้อยแล้ว เชื่อไหม
วิ่งช่วงแรกๆเออ
นะเรื่องแบบมันมันเป็นช่วงๆนะมันก็มีฟิตบ้างแล้วก็อ๋อเหนื่อยขี้เกียจบ้างอ่ะฟิตใหม่อะไรอย่างนี้นะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ตั้มมาฝากกันนะครับรวมไปถึงเราก็สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่คุณแม่เขาด้วยเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
เป็นยังไง ห่วงลูกเนาะ
ห่วงนะครับเรื่องการทำงานของลูกชายนะครับ เพราะว่าก็ลูกชายก็ยังทำงานหนักทำงานเยอะทีนี้ก็ยังอดห่วงไม่ได้นะครับอ่ะบรรยากาศนะครับของงานวันเกิดครั้งนี้นะครับจะอบอุ่นขนาดไหนไปดูกันครับ
อืมทำงานเยอะ ค่ะ จะเป็นยังไง
ก็ห่วงเหมือนเดิมค่ะห่วงเรื่องสุขภาพ และตอนนี้ยิ่งขับรถบ่อยๆขึ้น ยิ่งห่วงเรื่องขับรถมากขึ้น
เขาขับเอง
ขับเองค่ะ ก็ห่วง มันมันเป็นห่วงมันเป็นการห่วงที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะของแม่เนาะก็อยากให้เขาแบบว่าใจเย็นๆเวลาขับรถหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ก็ให้เขาเอ่อดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้เป็นคนดีของสังคม เป็นเอ่อคนที่ ทำให้ทุกคนได้รักตลอดเวลาให้ตลอดไปอะไรเงี้ย
ก็อยากอวยพรให้ลูกมีความสุขนะฮะธรรมดา ก็ต้องดูว่า เราพัฒนาตัวขึ้นมาอายุขนาดนี้มีคนรักขนาดนี้ก็ต้อง รักษาคุณภาพในการทำความดีไว้ให้ ให้คงทนถาวร
ครับก็โตแล้วครับผม <laughs> ก็ก็คงจะทำงานให้ก็คือพัฒนาการตัวเองให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องการร้องเพลงหรืออะไรทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็คงจะโตขึ้นความรับผิดชอบก็คงมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับต่อไปครับผม
อืม
อืมงั้นก็ไปซื้อเครื่องไอ้เนี่ยครับเครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่ห้องครับผมเดือนแรกซื้อออกกำลังกายเดือนที่สองตากผ้าครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเอง
เอาจริงนี่คือไม่คือใช้แค่เดือนเดียวเหรอ
ไม่ก็เห็นคนเขาพูดกันอย่างนั้นหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็เราก็ซื้อมาแบบว่าให้ร่างกายตัวเองมันดีขึ้นแล้วก็ซื้อ
เออ
อะไรอะลำโพงอะไรที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อหมดเลยช่วงช่วงนี้อยากหุ่นดีมากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้ก็อยากมีไหล่เวลาใส่เสื้อได้สวยๆแต่ไม่เอาแบบมีซิกแพคนะเอาแค่แบบแบบดูดีนิดนึงพอ
เออ มันจะเป็นก้างมีซิกแพคอย่างเงี้ยเหรอหรืออาเมนอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ไม่ไม่ผมผมผมไม่สันทัดแบบนั้นเอาแค่แบบไม่อ้วนก็พอ
เออ
เออเอาแค่ไม่อ้วนและร่างกายแข็งแรงและดูใส่เสื้อผ้าสวยก็พอครับครับขอบคุณ ทุกๆคำอวยพรนะครับที่อวยพรมาในวันเกิดปีนี้และขอให้ทุกพรนะครับกลับไปสู่ตัวคุณด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังรักเหมือนเดิมยังอยู่ด้วยกันยังยังมาแบ่งปันความสุขให้กันแบบนี้ก็ขอให้ปีหน้าก็ยัง รักกันแบบนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เย้นะ
เย้ Happy Birthday ให้กับตั้มด้วยนะครับผม
คะ ถูกต้องเพราะเราก็คงจะเห็นตั้มเนี่ยหุ่นดีขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าได้ซื้อเครื่องออกกำลังกายของตัวเองเนี่ยไว้ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ขอให้หล่อขึ้นเรื่อยๆจริงเราดูตั้มเราก็รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่เขาประกวดเดอะสตาร์มาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าใสขึ้นแล้วก็เอ้ยดูขาวขึ้นแล้วก็ดูมีราศีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ครบ
ใช่ มีราศี
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ถือว่า
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะตอนนี้เริ่มเป็นแบบคือไม่ใช่เด็กแล้วอะโตแล้วนะครับก็มีความรับผิดชอบแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะครับก็ขอให้รักษาความดีนี้ไว้เรื่อยๆนะครับ
ใช่โตแล้ว เป็นหนุ่มที่โชคดีหนึ่งคน ใช่แล้ว